ตั้งแต่ขึ้นเลขสี่นะคะ ทั้งร่างกายและก็ผิวพรรณเปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ ดาวอภิสราค่ะ ปีนี้อายุ สี่สิบสาม แล้วค่ะ งานของดาวเนี่ยต้องใส่ส้นสูงเป็นประจำค่ะ อย่างตอนสาวๆว่าไม่เป็นไรเลยนะคะ ยืนนานแค่ไหนก็ไม่เป็นไร แต่พอขึ้นเลขสี่อย่างตอนนี้ค่ะ เวลาใส่ส้นสูงทำงานนะคะ มันก็จะมีความรู้สึกว่าปวดมากๆ ยิ่งยืนนานๆเนี่ย ปวดตั้งแต่เอวร้าวลงขาไปเลยค่ะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่ดาวต้องเจอในวัย สี่สิบ ก็คือปัญหาเรื่องของผิวผมแล้วก็เล็บค่ะคือจริงๆเป็นคนชอบทำเล็บมากเลยนะคะ แต่ว่าพอเลขสี่แล้วอะจะไว้เล็บยาวหรือว่าจะทำเล็บบ่อยเล็บมันก็เปราะแตกง่าย ส่วนผมล่ะคะ เห็นเป็นสาวผมสั้นแบบนี้ แต่เวลาสระผมนะคะ ผมก็ร่วงเยอะมาก ส่วนเรื่องผิวค่ะ เราทำงานอยู่ในห้องแอร์ในสตูดิโอบางทีก็ต้องออกแดดด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเรื่องของผิวแห้งแล้วก็ริ้วรอยที่มาตามวัยค่ะ อะไรที่เขาว่าดีเนี่ยก็ลองมาหมดแล้วค่ะ ก็เสียเงินเปล่าค่ะ จนกระทั่งมาเจอนี่เลยค่ะ คอลลาจีไฟว์ คอลลาเจนของ บี เอส ซี ค่ะ ก็เจอใน Facebook เหมือนคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ พอดีเห็นว่าเป็นของ บี เอส ซี ดาวก็เลยลองศึกษาหาข้อมูลดูค่ะ พอลองศึกษาหาข้อมูลดูนะคะ อ้าว ตัวนี้ช่วยเราได้ทุกปัญหาเลยนี่นา เพราะว่านอกจากจะมีคอลลาเจนแล้วนะคะ ก็ยังมีแคลเซียม L-Threonate กระดูกอ่อนปลาฉลาม และ UC-II ที่เป็นคอลลาเจนประเภทที่สองด้วยค่ะ และตัวนี้นะคะเขาก็มีสารสกัดที่ช่วยบำรุงครบทั้ง ห้า ด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวผมเล็บกระดูกนะคะ แล้วก็สายตา แค่ฉีกชง ดื่มง่ายๆ วันละซอง ทานง่ายไม่คาวค่ะ หลังอาบน้ำนะคะ รู้สึกว่าผิวเนี่ยลื่นขึ้นค่ะ เวลาส่องกระจกก็รู้สึกว่าริ้วรอยที่เคยมีเนี่ยก็แลดูจางลงนะคะ แฮปปี้มากๆเลยค่ะ ส่วนผมนะคะ เวลาสระผมก็รู้สึกว่าผมตามท่อระบายน้ำเนี่ยมันน้อยลงค่ะ และที่แฮปปี้มากที่สุดเลยนะคะ ก็คือตอนนี้ค่ะการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยืนเดินนานๆ หรือแม้กระทั่งใส่ส้นสูงนานๆ เวลาทำงานนะคะ ก็รู้สึกว่าคล่องแคล่วมากขึ้นค่ะ คอลลาจีไฟว์ คอลลาเจนของ บี เอส ซี ดูแลดาวได้ครบจริงๆเลยค่ะ ที่สำคัญคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ต้องออกกำลังกายเป็นประจำพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ทานอาหารหลากหลายให้ครบ ห้า หมู่ด้วยค่ะ ถึงแม้ว่า สี่สิบสาม แต่ว่ายังแจ๋วนะคะ